หนู
เฮ้ยจะไปลงจะไป
เดี๋ยวนะ คือนอนแล้วแล้วคือรับสายแล้วตกใจมากใครโทรมาตอนดึกปกติดูไลฟ์เจนนี่ตลอด
เมื่อกี้ได้ดูไหม
คือวันนี้ ไม่ไหวเพราะว่าไปทำงานมาแล้วดูกลางคืนไม่ไหว
คุณพี่สูดหายใจลึกๆครับสูดหายใจลึกๆเข้าออกลึก
เดี๋ยวแล้วพี่รับโทรศัพท์แล้วพี่รู้เลยเหรอว่าพี่ได้บ้านอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าเขาบอกว่าได้บ้านแล้วหนูแต่ประเด็นอะซื้อของไว้ตั้งแต่
ซื้อวันไหน
ๆหรือว่าไหน
ซื้อวิตามินซีอะวันแรกเลยที่เจนนี่ปล่อยข่าว
ไม่ซื้ออะไรอีกซื้ออะไรอีกมีหลายออเดอร์
แล้วก็ซื้อเบบี้ไมล์
ออเดอร์ที่จับได้เนี่ยเป็นของเบบี้ไมล์
อุ้ยเพิ่งส่งไป
ใช่ไหมอ๋อก็ซื้อวันที่7แต่ก็เพิ่งส่งมาเหรอ
ส่งตอนที่ว่าหลังจากที่เรารับของแล้วเราถึงส่ง
อ๋ออันนี้คืออายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุ29 ปีค่ะ
อุ้ย29เหรอน้อง
29
ใช่ค่ะ
ปกติตอนนี้อยู่บ้านใครคะหรือบ้านตัวเอง
อยู่บ้านตัวเองค่ะผ่อนยังไม่หมดเลย
โอ้
อุ้ย
ย
แล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ทำงาน เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อุ้ยบ้านหลังนี้จะย้ายเข้าไปอยู่หรือว่าจะขายหรือจะเช่าคะ
น่าจะอยู่นะคะ
อุ้ย
จริงปะเนี่ย
เบบี้ไมค์จ้ะ
ไม่จริงปะเนี่ย
เบบี้ไมค์ถ้าดูคลิปอยู่นะสปอนเขาด่วนเลย
ใช่
ยินดีด้วยนะพี่ได้บ้านมูลค่า4,500,000จากเทศกาลเจนนี่แคมเปญ
พูดความรู้สึกหน่อยดิพี่ก็พูดความรู้สึกหน่อย
11.11 ค่ะ
เป็นลมแล้วเนี่ย
พี่อยู่ไหนตอนนี้พี่อยู่ไหน
อยู่ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ
พี่อยาก พี่พรุ่งนี้พร้อมเจอไหม
พรุ่งนี้ พร้อมเจอไหมเหรอแต่ว่า
จะเป็นลมเลย
เป็นลม
พี่หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก
อาจจะต้องขอลากิจหัวหน้าล่วงหน้าก่อนก็ได้นะคะให้หนูอะ
ลาเลยหัวหน้าเข้าใจแหละ
โอ้ย พี่บอกเลยว่าพี่ได้บ้าน แล้วก็ให้ลาเลย
พี่ดีใจไหม
ดีใจแบบว่าจะเป็นลมจริง ไม่คิดคือแบบก่อนหน้านี้ที่ อุดหนุนเจนนี่มาตลอดเลยเนี่ยหมดเงินไปเยอะแล้วเนี่ย
พี่เป็นคนใต้หรือเปล่าเอาคนใต้หรือเปล่าเสียงใต้
ตั้งแต่ เป็นคนเชียงใหม่ค่ะแต่หน้าตาก็จะเหมือนคนใต้
เอา
แล้วบ้านพี่ที่อยู่ปัจจุบันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ลำลูกกาคลองสี่เนี่ยค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าบ้านหลังใหม่อยู่ลำลูกกาคลอง2
ฮะ
ไม่ต้องย้ายบ้านใหม่ไม่ต้องทำความรู้จักบ้านเพื่อนใหม่เลย
อุ้ยใกล้ๆไม่ไกล
ใช่ อยู่ไหนหรือว่าพรุ่งนี้ให้เอางี้พรุ่งนี้ไปทำงานแล้วบอกหัวหน้าว่าเดี๋ยวเจนนี่ไปรับโอเคเปล่า
พรุ่งนี้ทำงานแต่ว่า work from home เดี๋ยวขอหัวหน้าอาจจะลาเป็นช่วงบ่ายได้ไหม
ได้
แต่ว่าที่ซื้อหมี่เนยนี่เพราะลูกอยากได้นะ
เฮ้ยลูกนะอันนี้ลูกนำโชคนะ
โหลูกนำโชคนะ
ลูกอะอยากได้ของสูงเขาเป็นเขาชอบหมี่เนยอยู่แล้ว
แล้วพี่เขาสมควรได้บ้านจริงๆนะนี่ขนาดได้บ้านแบบว่า4 ล้านกว่าบาทเนี่ยพี่เขายังแบบห่วงอยากทำงานอยู่นะ <laughs> ยังไม่ละทั้งวันนะลาแค่แบบพาร์ทไทม์นิดเดียวนะ
ช่วงนี้งานเยอะมากต้องทำงานก่อนค่ะ
โอเค พี่พูดหน่อยว่ายิวเจนให้บ้านจริงไหม
เอาให้จริงๆไอ้นี่หนูนอนแล้วเนี่ยเขาโทรมาเนี่ยงงมากโทรมาตอนนี้เดี๋ยวขอไปแล้ว
แล้วตอนนี้อยู่กับใครคะ
อยู่กับลูกสาวค่ะลูกสาวนอนแล้ว
โอ้ยยินดีด้วยนะคะพี่ยินดีด้วยมากๆเลยนะ
พี่บ้านหลังเก่าอ่ะเอาบ้านหลังใหม่ไปขายแล้วปิดบ้านหลังเก่าซะ ขายไหมครับบ้านหลังใหม่จะขายหรือจะอยู่
เขาจะอยู่
จะอยู่
แล้วบ้านหลังเก่าหลัง
เดี๋ยวขอถามแฟนก่อน นะได้แบบงงมากเลย
ของขวัญปีใหม่พี่ยินดีด้วย
อะไรนะคะ
งงมากเลยไม่คิดว่าจะได้คือแบบก่อนหน้านี้ซื้อเจนนี่มาตลอดเลยแต่เทศกาลเนี่ยก็เพิ่งจะซื้อไปรอบเนี้ยหลังจาก
โอ้นี่ลูกค้าประจำเรา
แล้วพี่หวังไหมคะเรื่องบ้านหวังไหม
ไม่ได้หวังนะเพราะว่าเราซื้อแค่2 ออเดอร์
งั้นพี่จะสละสิทธิ์เหรอ
ไม่เอาสิ ไม่แต่ประเด็นอย่างนี้ก่อนหน้านี้คือต่อให้เขาไม่ชิงโชคบ้านก่อนหน้านี้ของที่เขาไลฟ์เราก็ซื้ออยู่แล้วแต่อันนี้
โอ้น่ารัก
เขาไหนเนี่ยเขาไหนแล้วรู้ไหมเสียงใครเนี่ยที่คุยอยู่เนี่ย
เจนนี่
อ๋อ
คือแม่น้องยูจินนะคะเป็น FC น้องยูจินค่ะ
อ๋อ ของเราขอโทษค่ะของเรารังสิตคลองสองไม่ใช่ลำลูกกาพี่อาจจะไกลหน่อยนะเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อเรารังสิตคลองสอง อุ้ย แล้วพี่เขาซื้อแค่2 ออเดอร์เหรอ
ใช่คือแบบเราอะไม่ได้หวังแต่เราซื้อของปกติอะ
ซื้อเอาของจริงๆซื้อใช้จริงๆ
ใช่ใช่ เพราะว่าราคาเขาแบบมันต้องซื้ออะ
เอางี้งั้นหนูถามคำถามสุดท้ายก่อนจะเจอกันพรุ่งนี้ พี่จะสละสิทธิ์หรือไม่คะ
อ๋อเอาค่ะเอา
โอเคเดี๋ยวหนู
ยอมคนจะได้นะ
งั้นเราสรุปให้นะค่าส่วนกลาง3 ปีแรกเราออกให้แล้วก็ค่าโอนเราออกให้ทุกอย่างนะคะพี่
ครับ โอนทุกอย่าง
ตอนเนี้ย เดี๋ยวพี่นักโอนได้เลยเป็นชื่อพี่คนแรกเลยไม่ใช่ชื่อยูเจนเพราะเราบอกโครงการได้แล้วว่าอยากให้เจ้าของบ้านเป็นพี่คนแรกเป็นลูกค้าเรา
ครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
พี่จะนอนหลับไหม
ไม่น่าจะหลับแล้วค่ะ จะอยู่บ้านกันลูกสองคนแล้วคือลูกคือหลับ
งั้นพรุ่งนี้อ่ะเราไปรับที่บ้านเดิมแล้วมาไปเจอที่บ้านใหม่
ฮะ ลำกาของเสียไกลมากนะ
ได้ ไหมพี่
เดี๋ยวที่เขาถ่ายหนัง
ได้ แต่เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวขอลากิจกับหัวหน้าก่อนนะคะ
ได้อัปเดตมาด้วยนะ
อย่านัดกัน
อัปเดตมาด้วยนะอยากเจอหน้า
ยังไงนะคะ
หมายถึงว่าได้เรื่องยังไงบอกมาด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะโทรหาคุณเจนนี่ได้ที่เบอร์นี้เลยไหมคะ
เบอร์นี้เลยค่ะโทรมาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะอ๋อที่ก่อนหน้านี้คือป้าน้อยใช่ไหมคะที่โทรมาค่ะ
ใช่ค่ะป้าน้อย
นะคะ
ค่ะ
ป้าน้อยขอบคุณมากนะคะถ้าป้าน้อยไม่โทรมาคือหนูหลับไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
นี่เบอร์นี้ใช่ไหม
เออ
โบพี่กัน
แบ่งเขาแบ่งห้องนอนให้พี่ไอ้พี่กันสักห้องเอา
อ๋อไม่ใช่ป้าน้อยค่ะพี่กัน
ได้ค่ะ
โอเคพี่ยินดีด้วยนะฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า
ยินดีด้วยครับได้แล้ว
เย้